สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้ในทางของหวยลาวนะครับ29 กันยายน เป็นสูตรปักหลักนะครับ หลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง หวยลาวพัฒนานะครับเรามี2คลิปนะครับเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เข้าดีด้วยนะครับเข้ามา2งวดติดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด แล้วก็เป็นสูตรปักหลักนะครับตัวนี้ใครชอบสูตรปักหลักนะครับก็ลองดูกันได้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ให้ไว้ เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับเป็นปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัว มาเจาะกันใหม่นะครับในงวดนี้ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ @zd88 นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อย3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่สูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด สูตรที่ใช้ก็คือ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก5บวก2ปักหลักร้อยนะครับ3ตัวได้เลข4เลข9แล้วก็เลข1มาที่หลักร้อย4ตัวนะครับ สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว6งวดติด หลักร้อยบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก0บวก7บวก1บวก1สถิตินะครับทั้ง6งวดที่เข้ามา ปักหลักร้อยนะครับ4ตัว2901สรุปนะครับหลักร้อย3ตัว491 4ตัว2901สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ นำทั้ง2สูตรนะครับมารวมกันชนกันตัดกันนะครับจะมีตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับก็คือเลข1กับเลข9ต่อไปปักหลัก10บนนะครับ3ตัว สูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว5งวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก1บวก1บวก5หลัก10บน3ตัวนะครับได้เลข7เลข8แล้วก็เลข3ต่อไปเป็น10บน4ตัวนะครับสูตรใหม่เข้ามาแล้ว6งวดติด10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก2บวก1บวก3บวก3 10บน4ตัวนะครับได้3 4 7 0สรุปนะครับ10บน3ตัว7 8 3 4ตัว3 4 7 0มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับเลข3กับเลข7ต่อที่หน่วยบนนะครับ3ตัวสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดติด หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก0บวก8บวก1 ปักหลักหน่วยบนนะครับ3ตัว5 3 4หน่วยบน4ตัว ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว1งวดนะครับที่ผ่านมา งวดล่าสุดนะครับที่เข้ามานะครับคำนวณมา5023เข้าเลข0ปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัวงวดนี้6134สรุปนะครับหน่วยบน3ตัว5 3 4 4ตัว6 1 3 4 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวเป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวด มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับถ้านำมารวมกันชนกันตัดกัน อยู่2ตัวด้วยกันนะครับก็คือเลข3กับเลข4 10ล่างนะครับ3ตัวสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับสูตรนี้10บนบวก10บนบวก10บน บวก10ล่างบวก10ล่าง บวก2บวก4บวก3 10ล่าง3ตัวนะครับได้เลข5เลข9เลข2ต่อไปเป็น10ล่าง4ตัวสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว6งวด สูตรที่เราใช้ก็คือหน่วยบนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก2บวก3ปักหลัก10ล่างนะครับ4ตัว2 3 5 8 สรุปนะครับ10ล่าง3ตัว5 9 2 4ตัว2 3 5 8สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ มีเลข2นะครับกับเลข5ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร สำหรับ หน่วยล่างนะครับหรือ หลักร้อยนะครับเราใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับหลักร้อยกับหน่วยล่าง ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านของเราไปด้วยนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยนะครับพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ